ค่ะขณะนี้ดิฉันนะคะก็อยู่ที่ตลาดสดห้วยขวางนะคะ ซึ่งก็มาติดตามสถานการณ์ของราคาผักสดนะคะ หลังจากนะคะที่มีกระแสเรื่องของนะคะ ราคาผักนั้นช่วงนี้ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นเท่าตัวค่ะ ซึ่งนะคะตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาจากการที่ได้ติดตามสถานการณ์นะคะ ที่ตลาดห้วยขวางก็มีประชาชนพ่อค้าแม่ค้านะคะ มาซื้อของมาซื้อผักนะคะ ไปประกอบอาหารอย่างต่อเนื่องนะคะ มีโอกาสค่ะได้ไปสอบถามนะคะ แม่ค้าร้านขายผักนะคะ ซึ่งก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่าในปีนี้นะคะ ราคาผักนั้นแพงกว่าทุกๆปีที่ผ่านมา ขายของมานานนะคะ ปีนี้ถือว่าราคาผักนั้นแพงกว่าทุกปีปรับตัวนะคะ เพิ่มขึ้นเกือบเท่าตัวนะคะ หนักสุดเลยนะคะที่เป็นกระแสอยู่ตอนนี้ก็คือราคาผักชีนะคะ ที่กิโลกรัมละ สามร้อยห้าสิบ บาท ซึ่งที่ตลาดนะคะห้วยขวางก็ราคาประมาณกิโลกรัมละ สามร้อยถึงสามร้อยห้าสิบ บาทนะคะ จากการสอบถามแม่ค้าในตลาดนะคะ ก็บอกว่าสาเหตุที่ผักแพงนะคะ หลายคนเข้าใจว่าเกิดจากน้ำท่วมนะคะ แล้วก็ทำให้การขนส่งสินค้านั้นลำบากมากขึ้น ผักมีน้อย พื้นที่การเกษตรเสียหายนะคะ โดยผักส่วนใหญ่นั้นก็จะมาจากทางภาคเหนือ เลยทำให้ผักมีน้อยเนี่ยเข้าสู่ตลาดกลาง แล้วก็ดันราคาขายส่งให้แพงขึ้นนะคะ ทางร้านนะคะ จากแต่ก่อนนะคะ ขายมีการแบ่งทั้งแบ่งขายแล้วก็ขายในราคาขายส่งให้กับพ่อค้าแม่ค้านะคะ จะแบ่งขายกำละสิบบาท จากแต่ก่อนเคยได้สามกำ ปัจจุบันก็อาจจะได้แค่กำเดียวนะคะ แต่ว่าลูกค้าก็เข้าใจเพราะว่าช่วงนี้สถานการณ์ราคาผักนั้นแพงปรับตัวแพงขึ้นจริงๆนะคะที่ตลาดสดห้วยขวางก็มีหลายร้านนะคะ แล้วก็มีสองโซนด้วย จะมีโซนข้างบนแล้วก็โซนข้างล่างนะคะ ที่ขายผักนะคะ แล้วก็ อ่า ที่แพงอีกอันนึงก็คือเป็นผักกาดขาวนะคะ วันนี้จากเมื่อวานราคากิโลกรัมละห้าสิบห้าบาท วันนี้ปรับขึ้นมากิโลกรัมละหกสิบถึงหกสิบห้าบาทเลยนะคะอย่างที่บอกนะคะว่าของห้วยขวางก็จะมีสองโซนนะคะ โซนด้านนอกกับโซนด้านบนอาคารข้างในนะคะ ที่ขายผักนะคะ ที่ตลาดนี้นะคะก็จะขายของตั้งแต่ช่วงเช้ามืดเลยนะคะ ตลาดก็จะเริ่มวายในช่วงบ่ายสามค่ะ และนี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะที่เราลงพื้นที่พาคุณผู้ชมมาติดตามสถานการณ์ราคาผัก หลังที่มีกระแสข่าวนะคะว่าผักราคาแพงขึ้น แล้วก็สอบถามไปยังพ่อค้าแม่ค้าถึงสาเหตุของราคาผักที่แพงขึ้นด้วยค่ะ